หญ้าเยอะก็ไม่กินครับวัว เดินอย่างเดียว บรรยากาศยามเย็นครับ ดูครับ ลูกข้าวก็เยอะครับ มันขึ้นหรือไหนที่โค้มเขา <laughs> นี่ครับ นางห้อยครับ อิ่มเกินครับวัววันนี้ กินทั้งวันครับ บรรยากาศตอน5 โมงเย็นครับ ดูวัวตัวผู้ครับ ท้องป่องครับ
เฮ้ยอีแดง มึงไปยังไงน่ะ
มันว่าไปดอกอีนะ มันไปกินอย่างนั้นดอก
เฮ้ยเฮ้ย
ไล่ไปนะไปไล่ให้ดอก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นั่นวนละกลับละ มันไม่อยากย่างน้ำ ไล่หน่อยมาให้ข่าวนะ
หาไป งั้นมันมึงล้างแล้วสั่งเงียบๆนะ ไป หน้าบ่ไร
หญ้าปีนี้ครับอุดมสมบูรณ์ครับ อ้าววิ่งวิ่งวิ่งตกใจเป็ดครับ เป็ดใครไม่รู้ครับบินมา ดูครับโอ้โห เป็ดก็มีครับ เป็ดหลุดมาจากไหนครับเนี่ย บรรยากาศยามเย็นครับ
น้ำมันนั่นมันก็บ่กินนี่อ้วนนะ
เป็ดตะแก่นู้นเราอยู่ทึ่งพุ่นอ่ะ ทึ่งคอกงัวพุ่นอ่ะ ดูครับมีแต่ข้าวครับแต่เดินหนีครับไปกินไกลๆนู่นครับ นาตัวเองไม่กินครับวัว นี่ครับ ปลูกหญ้าได้ข้าวครับ ไปแล้วเป็ดไปแล้วครับ วัวเยอะก็ไม่อยากเข้าคอกครับพวกนี้ ห่วงกินครับ
เฮ้ย
กินรู้จักอิ่มครับ
เฮ้ยกูอยากเหยียบนี่แหละไป
ไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะรออยู่นี่ล่ะ
ห่วงหญ้าครับแต่ไม่กินครับยืนดักไว้ครับกลัวเพื่อนกิน
มึงเห็นหญ้าบ่พูดอะไรคอกพอ ไป ไป ไปพันเขาบ่นะบ่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ดูลูกวัวครับ
ไปอุ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
ชอบยืนหน้าคอกตลอดครับ
อีแดง ตายบ่มึงอะย่างซ่าอะไรอะ
ไปครับนู่นหญ้าครับหญ้าก็มีครับไม่ยอมไปกินครับไปไปไปกินหญ้าไป
ย่างมันก็ย่าง จะโลอยู่หั่นแหล้ว ตายบ่เขาเหยียบเพียบ เจ้าของตัวใหญ่